สวัสดีครับ วันนี้ช่อง สวนเกษตรข้างบ้านครับมา ที่ตำบลท่าทราย จังหวัดนครนายกนะครับผม ก็พามาชมสวนเกษตร ของคุณลุงอาทรนะครับผมคุณลุงธรที่ตำบล ท่าทราย มาชมครับว่าการจัดการของคุณลุง มีอะไรบ้างทำสวน มีอะไรบ้างนะครับผม นี่ด้านโซนด้านหน้านะครับ ก็ปลูกไว้อย่างสวยงามเลยครับ ทั้งมะม่วงครับหลากหลายสายพันธุ์เลย ทำไว้เป็นร่องเป็นแนวเป็นแนวนะครับ วางรูป แปลงแล้วก็ปลูก ต้นไม้เป็นแนวสวยงามมากครับ ตอนนี้ก็หลักๆด้านหน้านี่ก็จะเป็นมะม่วงนะครับ หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็นี่ครับมี โรงเรือนเก็บของนะครับผม เก็บเครื่องตัดหญ้า ด้านหลังก็ มีการขุดบ่อครับทำศาลาน้อย อันนี้ก็ทำถังสำหรับใส่ปุ๋ยครับ ทำถังน้ำหมักนะครับ นี่ครับบ่อ สวยงามเลย โอ้กำลังตกปลาเลยครับนู่น <laughs> คุณลุงกำลังตกปลาเลยครับ <laughs> นี่ครับตกปลา ปลาดุก โอ้โหใสสวยเลยเช้านี้ เด็กน้อยครับ แล้วก็คุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่อะไรนะครับ
พี่สนมค่ะ
พี่สนมนี่ครับเจ้าของสวนคุณลุงธร
เดินไปดูมะม่วงเจอม่วงจะสุกแล้วน่ะ สายกลางอ่ะสายกลางอ่ะ
นี่ครับแป๊บเดียวครับตกปลาปลาดุกเช้านี้
ดู
ในสวนครับ
ตาทอนดูตาทอนตกปลา ไปไม่ได้สั่นร้อน หนีจะไปไหนคะ
ที่แปลงนี้กี่ไร่นะอาทร5 ไร่นะครับแปลงนี้ก็
บ่อทั้งไรอะ5 ไร่
ขุดบ่อด้วย
ค่ะ
บ่อนี้ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ
ค่ะ ดูตาทอนเดี๋ยวจะไปตาทอนจะตกได้สวงแล้วลุงเอ๊มาแล้วเดี๋ยวภาษามาแล้ว
ปลูกกล้วยริมบ่อ
มันได้กลิ่นปลาร้าพี่ทอนดิ
แล้วก็มะพร้าวนี่มะพร้าวน้ำหอมไหมลุงธร โอ้ปลูกเป็นแนวสวยเลยครับ เหยี่ยวหมักเหยี่ยวหมก
นี่ต้นเล็กมันโตไม่ใช่เหรอ
ปล่อยปลาไปกี่ตัวครับลุงธร
ไม่เล็กไม่รีบ
ปลาดุกปล่อยไปกี่ตัว
เยอะนั่นเป็นร้อยอ่ะ
เป็นร้อยเลย
ร้อย
มีปลาอะไรบ้างครับ
ปันนินปัน
มีปลานิลตะเพียน
มาสวนกับพี่เอ
ปลาเพียน
ปลาดุก
ปลาดุกปลาหมอปลาหมอไอ้นั่น
อ้าว อยู่กับแม่นี่ไง
หมอ ปลาหมอเลย
เมื่อกี้ลืม
ชุมพร
ปลาหมอเทศชุมพร
ลองให้ตั้มขับรถเอา แต่ให้ตั้มขับรถมาเอาได้ไหม
อากาศดีมาก นั่นครับขับรถชมรอบสวนเลย อันนี้เขาเรียกรถอะไรนะ <laughs> ATV ATV ป่ะ
จ๋าได้ตัวแล้ว
ATV ไหม
ก็ เอาเด็กให้ดู
นี่ครับผู้ตรวจการ
เดี๋ยวพี่พายแล้วพี่พาไปเดี๋ยว ไปเดี๋ยวพายเอง
เอาละครับมาชมฝีมือตกปลาลุงธร <laughs> สวัสดีค่ะ น้องลิสา
ลิสาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีที่สวยค่ะสวัสดีที่สวย
ชื่ออะไรคะ นี่ <laughs> หลานเจ้าของสวนนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ข่าวแว้น ตรวจชมสวน โอ้ สบายครับชีวิต เนี่ยต้องให้พี่นี่แหละเป็นคน
เอาไปขายปีที่แล้ว
แนะนำ ขายได้แล้วเหรอครับ
ปีที่แล้วขายไปแล้วหลายเนี่ยพันยักษ์เห็นไหมพันน้ำดอกไม้สีทอง
ทำดอกไม้สีทอง
พันใหญ่เนี่ยพันใหญ่
ห่อไว้อย่างดี
จ้ะตรงนู้นมีอีกเยอะแต่ตรงนี้ พอไว้เพราะว่ามันใกล้จะแก่นี้
ปีที่แล้วนี่ก็ได้หลายตังค์เลยใช่ไหมครับ
ก็พอได้ละค่ะแต่มันตอนปีที่แล้วไม่ดกเหมือนปีนี้ปีนี้ดกกว่า นี่เดี๋ยวก็ต้องใส่ปุ๋ยสักหน่อย
ใส่ปุ๋ย
เอ๊ะ ลืมซื้อปุ๋ยหวาน เอ๊ะ
ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมี
เนี่ยเขาบอกขนาดนี้ใส่ได้เลย ปุ๋ยหวานเนี่ย
บำรุงหน่อยนะบำรุงหวาน
ค่ะ
นี่มียางนาด้วยนะฝั่งนี้ก็ของพี่ใช่ไหมครับ ที่เดียวกัน
ฝั่งนู้นของพี่ชาย
อ๋อยังไม่ได้ทำอะไร ยางนา นะครับเจ้าของสวนไปตรวจมะม่วงนะครับ <laughs> แหล่งมะยงชิดนี่ต้องนครนายก
แล้วคนยกที่ขายอยู่ตามหน้าโรงเรียนที่คุณวันชนะผ่านนะ
ครับ
มันเป็นมาจากตลาดไทยแต่เขามาขายแบบว่ามันมีทางไปน้ำตกน้ำตึกนะ
อ่า
ถ้าของเราอ่ะจะน้อย
อืม
จะแบบว่ามันจะออกต้องซื้อตามสวนเลย
อืม
เนี่ยวันนี้เขาก็เก็บกันหลายบ้านที่ไปซื้อเมื่อวานเนาะโอ้โหลูกใหญ่สวยมาก
อืม
แต่มันราคาแพง2 กว่านะ
200 กว่า
จ้ะ200 กว่าราคาแต่ถ้าเป็นไม่สวยหน่อยก็ลดหลั่นกันมา100 กว่า100 กว่าแล้วก็มีมะปรางหวานมัน100 หนึ่งแล้วนั่น
นั่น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 
ลากเบ็ดไปแล้ว
พัดเอ้ยลุงทอนระวังหัวทิ่ม
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
<laughs> โอ้มาอีกตัว โอ้ปลาดุกครับเนี่ยได้กินแล้วเนี่ยปลาดุกเนี่ย
ตัวขาวจ่องเลยเพราะว่าน้ำมันไอ้นั่น
แจ่มเลย ตกแข่งกันใช่ไหมเนี่ยลุงกับหลาน <laughs> ตากับหลานครับ
Oh my god
น้ำตกบ้างใช่ไหมเห็นตรงนู้น
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่
ใหญ่
นี่ปลาดุกปลาดุก สมบูรณ์เลยครับสวน
ไม่ใหญ่
ระวังนะ
ต้องไปไหนแล้วว่าเราขอไปดูหน่อย
เนี่ยใส่ย่างเลยนะลุงทร
ไปย่างไหน
ลองแสดงฝีมือเลยน่ะเด็กอยู่นั่น
รถ
แต่กินเยอะเอาไปกรุงเทพเยอะมั่ง
ใส่เหยื่อไหม
เหมือนปลาเนี่ยปลาเลี้ยงไว้สองกระชังอันนี้กระชังสองกระชังนี้ปล่อยลงบ่อเลยถ้าอยากกินก็มาตกเอาแต่ก็ทางนู้นก็ขายไปได้เท่าขายไปได้เหมือนกันอ่ะ
นี่
มันเลี้ยงเป็นกระชังไว้ไง มีปลา
ป้าจ๋ากับน้องเอ
ใส่เหยื่อ
หมอ
กับ
หน่อย
ตัวใหญ่
เนี่ยทำเกษตรดีอย่างเงี้ยนะไม่ต้องแบบ
ป้าจ๋ากับน้องเออยู่ไหนอ่ะ
ไปซื้อ
ป้าจ๋ากับน้องเอ
มีครบหมด
เราเก็บได้หลากหลายไงมีทั้งฝรั่งทั้งมะม่วงทั้ง
ม่วงก็อีกเยอะ
สับปะรดเราแล้วเราจะปลูกอะไรเราจะปลูกอะไรเราก็เก็บได้หมดคือขนุนขนนอย่างเงี้ยมีคือขาย
ใช่ ปลูกทีเดียวเก็บได้ทุกปีไม่เหมือน
น้องเคยโดดเล่นน้ำไหม
เราต้อง
ข้าว
คะ
ทำอะไรนะ
เคยเหรอ
สวนผสมอะไร่นาสวนผสม
ใช่ไร่นาสวนผสม
ที่ระบายสีอ่ะ
เพราะว่ามัน
โคกหนองนา
ที่ระบายสีอะ
จะ
ไม่กลัวเสี้ยนตำเหรอ
ค่ะ
อยู่หน้ารถคุณตา
ไม่มีเสี้ยนหรอก
ปลูกข้าวเนี่ยก็ตัดแล้วก็ต้องปลูกใหม่อีก
จ้ะ
อันนี้ปลูกทีเดียวเก็บทุกปี
ปลูก จ้ะจะเก็บได้ตลอดเก็บได้เรื่อยๆ
ใช่
เก็บได้เรื่อยๆ
นั่นนะการ ดีมากครับนี่ริมบ่อก็จะมีมะดันครับ มะดันชอบน้ำไม่กลัวแล้งนะครับ นี่ครับมะม่วงเยอะเลยครับ ถิ่นมะยงชิดครับแต่ว่า คุณลุงเปลี่ยนมาปลูกมะม่วงให้ผลผลิตที่ดี เก็บได้ทุกปีนะครับมะยงชิดนี้ต้องรอสภาพอากาศ ไม่หนาวก็จะออกน้อยติดน้อยนะครับ แต่มะม่วงนี่ดกเลยครับ ตรงนั้นก็เป็นสระบัว นี่ครับลูกไหนที่สวยก็ห่อไว้ ห่อเหรอครับพี่
อ๋อ ห่อไว้หน่อยค่ะ
<laughs> อันนี้ถุงซื้อที่ไหนครับ
อ๋อ Shopee
อ๋อ Shopee
ใช่
เนี่ยดูเจ้าของสวนห่อมะม่วง ปีนี้น่าจะได้ขายเลยนะพี่นะ หลาย
พอได้อยู่อะค่ะ
หลายโลเลย อันนี้น้ำดอกไม้เหรอครับ นี่มาได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับพี่
ใช่
เป็น
ไม่ถึงเสาร์
มา
เว้นเสาร์เว้นเสาร์
เสาร์เว้นเสาร์
ใช่
สบายเลยครับทำเกษตร มีเวลาทำงานแล้วก็มาทำสวนเสาร์อาทิตย์นะพี่เนาะ
ใช่มันอยู่ใกล้กรุงเทพเลย
ใกล้กรุงเทพ จังหวัดนครนายกตรงนี้ตำบลท่าทรายเนาะ
นี่ตำบลท่าทราย ที่ข้างหลังนี่เขา
นั้นเราเปลี่ยนจากที่นามาขุดบ่อยเงี้ยมีคนว่าอะไรไหมเสียพื้นที่ไม่ปลูกข้าวเสียพื้นที่ปลูกข้าวไม่มีคนว่าไหมครับ
เขาไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
มันเป็นที่ของเรา
ปลูกข้าวนี่มันก็ต้องปลูกทุกปีนะแต่ไอ้นี่ปลูกครั้งเดียวเก็บได้ตลอด
เราทำไม่เป็นด้วย
อืม
มีแต่
นี่ครับวันยังวันหยุดก็ตกปลา
มีแต่คนไม่อยากให้ทำคนบางคน
ฮะ
มีแต่คนบางคนไม่อยากให้มาทำ
ใครพ่อ
พ่อ
<laughs> เอาทำไมอ่ะ
กลัวทำไม่ไหว
อืม
มาเร็วสองคนน่ะเก็บมาเยอะ
ๆไอ้ดอกบานๆก็เก็บได้
ๆดอกบานๆก็เก็บได้ลิสองศาดึงมาเลยลูก
นี่บ่อนี่ขุดลึกกี่เมตรครับพี่
2 เมตร3 เมตรนะเธอ
3 เมตร
ตอนนี้มันไม่ถึงแล้วเพราะว่ามันตื้น
แล้วดินนี่คือเราเอาดินจากบ่อนี่ถมใช่ไหมครับ
อย่าเดิน
ดินจากบ่อเนี่ยเพิ่มขึ้นสองข้างแต่ว่าทางโน้นอ่ะ
ไม่
ติดหน้าให้
ทางโน้นเราซื้อดินมา
ซื้อมาถม
เราซื้อมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ขุดตรงท้ายนู่นน่ะ
หนูมาสวนหนูลืมไปว่าหนูซักผ้าคุณรู้ไว้ถ้า
หมดไปเท่าไหร่ครับ
ค่าเอาน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ตอนนั้น
ขุดบ่อนี้หมดไปเท่าไหร่วะ
เยอะเลย
จ้ะ ขุดบ่อนี้หมดไปเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
ประมาณก็ได้ครับ
ค่อยเข้าไปเบียร์เรียน
ประมาณก็
6-7 หมื่นได้ไหม
ประมาณนั้น
อืม
แห้ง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 แต่กระดูก
ทางโน้นเก็บสายบัว
ไปน้
นี่โดนแน่
นี่เราทำไว้ซะก่อนนะพี่นะอย่าไปทำตอน60-70คงไม่ไหวเนาะ
โอ้ยไปรอตอนนั้นมันจะไหวเหรอ
ใช่
แค่นี้ก็จะ นี่ไม่ไหว
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
แต่เราทำตอนนี้ต่อไปแล้วก็สบายเลย ไม้โต ไม่ต้องไปเริ่มต้น
นะพวกที่คิดว่าเดี๋ยวแก่ค่อยมาทำนะเกษียณแล้วค่อยมาทำไม่ไหวหรอก
ขุดหลุมกล้วยก็ยังเหนื่อยเลย
เนี่ยเหมือนพี่ชายอ่ะ
ครับ
พี่ชายก็แค่มาขุดหลุมแค่ไม่กี่หลุมก็เริ่มเหนื่อยแล้ว
อันนี้เราทำซะแล้วตอนยังมีแรง
เดี๋ยวให้ตกปลาให้ได้5 ตัว
บางคนรอ60-70ไม่
ไหว
มันจะหมดแรง
เขาแนะนำอะไร แม่ก็คือคุณแม่ให้คนซื้อ พ่อเร็ว เคลียร์ไม่ได้เราต้องดึง
ต้องจับ
ต้องจับไปเอาเรือไปใกล้เอาเรือ
เอา
หนูจับมาองศาพี่ก็จะพายเรือให้
พายไป
หน่อยหน่อยเดินหน้าไปหน่อย
มันไปมันหนี
มันหนีเข้าฝั่งไปเลย
อะไรเธอ
ปลาพาเบ็ดหนี
ดึงด้วยวัดเลย วัดแรงๆอ๋อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวหล่นอย่ายกเอาเข้า
อย่ายกอย่ายกอย่ายก
วางเรือ
โอ้เก่งมากเอามาลูกมา
มันจะโดน <laughs> จะโดนเสียบเนี่ย
โอ้ยโอ้ยปาก
ปลาไข่แล้ว
กี่เดือนครับเนี่ยปลาดุกเนี่ย ไซส์ใหญ่เลยเนาะ
อายุเท่าไหร่ เราสอบเราต้องเลี้ยงหลานทีเดียวทำไม นี่เธอดู
สายบัวสายบัว
แล้วให้มันเป็นสีชมพูอ่ะเธอเข้าใจไหม
ตั้ง
วาวมันเป็นสีชมพูอ่ะ
ไปเลยบนบ้านเลย
ไปเอาตอนนี้เดี๋ยวตอนบ่ายเขาจะเก็บเขาจะ เดี๋ยวเขาจะไอ้นี่เดี๋ยวเขา
มะม่วงนี่เอาซื้อพันธุ์มาจากไหนครับพี่
ปลาจีน
ปลาจีนเลยมาทีเดียวเลยหรือว่าทยอย
ทยอยมา
ส่วนใหญ่เป็นน้ำดอกไม้เหรอครับ
น้ำดอกไม้กินอร่อย
ขายก็ราคาดีเนาะ
น้ำดอกไม้ขายทั่วไปเนาะ
ใช่แล้วที่ลงใหม่อะครับเนี่ยเห็นต้นเล็กๆอยู่เนี่ย
อะไรนะเขียวเสวย
เขียวเสวย
มะม่วงแรด
ปลูกผสมผสาน
ใช่
หลากหลายพันธุ์
แต่จริงๆเราก็อยากปลูกอย่างอื่นเพิ่มนะอย่างพวกลองกองมังคุดอะไรพวกเนี้ย
ลองกองมังคุด
แต่เราไม่มีเวลามาดูมาทำ เราไม่มีเวลามาทำถ้ามีเวลามาแล้วอยากลงหลายๆอย่าง
ครับ
ผสมผสานกันไปไง แล้วก็ตอนนี้ไม่มีเวลามาแล้วก็อาศัยต้นไม้ที่ดูแลง่ายอย่างเงี้ย
แบบไม่ต้องรดน้ำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พอมันโตแล้วเราก็ไม่ต้องใส่ใจมาก
ใช่ นี่อนาคตนี่แบบจะเปิดเป็นโฮมสเตย์อะไรอย่างงี้ไหมครับ
ก็คิดอยู่ ต้องใช้ทุนเยอะ
ที่พักผ่อนได้นะเสาร์อาทิตย์
โหขาวจั่วเลยนี่
เอาเนี่ย
ขาวจั่วเลย
ไม่เอา
ปล่อยนะ
ปล่อยแล้ว
ปลานิลเนี่ย
ปากมันเจ็บ
ยังใหญ่ได้อีกเนี่ย
ปากมันเจ็บแล้วเอามาเลยจะเอาปล่อยทำไมอ่ะมันได้ตัวแค่นี้แหละไม่ใหญ่แล้ว
นี่สากินปลานิลไหมนี่
ต้มยำ
ตกปลานิลให้ยายทอด
แป๊บเดียว
น่าจะไปตัวหมอหมอกินดีกว่า
องศางานประดิษฐ์องศา
ปลาหมอนี่มัน
ปิ้นออกมาแล้วมาถามแม่ก็ได้
ปิ้นยังไงหนูปิ้นไม่เป็น
ปิ้นวิธีทำนี่งานตีทำเลย ฮะ
ลิสาเอาหนอนไหม
ที่ทำอ่ะ
ไม่มียางมัดไว้
ปลานิลนี้ลงมาเยอะไหมครับ
กี่ร้อยไม่รู้
ผสมผสาน
มันถึงไม่ลากเบ็ดที่ทอนไปไกล
ป้าดูได้ค่ะ
แปลงท่าทรายชื่อตั้งชื่อสวนยังครับพี่
ยังเลย
ยังเลย มีผลิตภัณฑ์นี่คนจะเข้ามาซื้อนี่ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับเนี่ย
ยังไม่
ติดต่อได้ทาง
ขายแต่กล้วย
น้าหนุ่มได้เลย
ฮะ
อะไรติดต่อโทรเบอร์มาเลย
ใช้เบอร์อะไรครับ ขอเบอร์หน่อยครับ
098
098
262
262
0439
0439 เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ล่างคลิปนะครับผม
ค่ะ
คือเราไม่มีใครห่อไม่มีใครไปตกมันดูแลไงมันก็เลยต้องปล่อยไป เอ๊ะเขาก็ตัดออกกะเขามาแตกแล้วพอมีลูกหน่อยแต่หวานกรอบมากวันนั้นพี่ธรจะเก็บไปโอ้โหหวานอร่อย หวานกรอบอร่อยฝรั่ง ก็ทำแทรกกัน
ฝรั่งตัดไปได้เยอะเพราะไม่มีคน
มีคนห่อไม่มีใครแบบมันมีภาระ
ได้ขายไหมครับรถนั้น
ไม่ได้ขายหรอกของส่วนมากไม่ขายจะเก็บไปกรุงเทพ
ปีที่แล้ว
ไปเก็บอะไรเงี้ย
เรากินเองก่อน กินเองเหลือแล้วก็แบ่งก่อน แล้วค่อยขายทีหลังเนาะ
อย่างมะม่วงนี่ก็มีหลากหลายค่ะมันคือมะม่วงมันมะม่วงเนี่ยมะม่วงมันต้นนี้ก็มะม่วงมันมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงเขียวใหญ่มะม่วงน้ำดอกไม้คือมี
หลากหลาย
หลากหลาย น้ำดอกไม้ก็ถ้าเรากินไม่หมดก็ขายไป เขาขายไม่แพงเท่าไหร่หรอก เขาขายแต่นี้
มะม่วงปลอดสารมะม่วงออร์แกนิก
จ้ะกล้วยนี่ก็คือจะขายตลอดเป็นพืชแซมมาตอนแรกๆปลูกกล้วยก่อน พอนั่นก็มาแซมทีละอย่างทีละอย่าง
กล้วยมันเริ่มลาแล้ว
ใช่ตอนแรก เอ๊ก็ปลูกกล้วยเยื่อ
ครับ
โอ้ลูกใหญ่ดก
ไปอีกแล้ว
เร็ว
อย่าลุงทอนอย่าลุงทอน
ตกน้
ทันทีโอ้ปลานินปลานิน
อีกแล้ว เราเชื่อเลยพี่ทอน
พริกปัดพริก
โอ้อย่างไวเลยอ่ะ นึกว่าหนุ่มๆเลยนะ
ขาวดีแล้วปลานินน้ำขุ่นมันขาว
ตัวใส
บ่อยหรือเปล่า
เอามากินเลยตกแล้วเลยไปปล่อยมันเจ็บตัวแล้ว
พี่ทอนจะปล่อยแล้ว ตกปลา
เพราะกระเหยื่อหมักมันก็กินนะปลานินเนาะ
ไปตกอีก
เจ็บตัวแล้วก็เอาไป
ทางมาเด็กเป็นทางของเด็ก
เจ็บนิดเดียวเลย
เป็นอาหารของเรา
ปลาหมอไม่กิน
เย็นนี้เรามีอาหารแล้วในปลานิลอีกตัวนึง
แป๊บเดียว
ขึ้นได้ไหมคะไปขึ้นตรงลุงแม่นี่ก็ได้ ป๋าวิ่งลงคลองไปเลยอ่ะ จ๋าลากเบ็ดวิ่งลงคลองปะ พี่ทอนเอาวิ่งลงคลอง
อันนี้พอเราทำอย่างนี้เนี่ยเวลาเราเกษียณเนี่ยทุกอย่างก็เก็บได้หมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็อยู่มาอยู่สวน
เนี่ยเดี๋ยวพอลูกชาย
พอเพียง
อยู่ไร่ พอเพียง
เขาโตเขาก็มาอยู่บ้านกันแล้วบ้านอีกสองหลังไม่รู้ใครจะอยู่
ใช่ ลูกชายก็รับช่วงงานต่อธุรกิจพ่อ พ่อแม่ก็
พ่อ
มาใช้ชีวิต ในสวนแล้วทีนี้
เขาขยัน
สบาย
สองคนนี่เขาขยัน
<laughs>
อยากทำโฮมสเตย์ก็แหละแต่ว่า
ใช่เนี่ยบรรยากาศมันได้เลยนะข้างๆเนี่ย
ยังไม่มีไฟ ข้างๆมันเป็นทุ่งนาไง
งั้นเราต้องรอให้ไฟมันเข้ามาก่อน
ใช่ อืม
ต้องวางแผนใหม่ ใจก็อยากจะทำเนี่ยสักสามหลัง
ทำนั่นแหละสองสามหลังก่อนนะพี่นะแล้วพาเพื่อนพาอะไรมาก่อน แล้วเราก็ทำเพจพี่
จ๋าระวังตกนะคะเกาะพี่ไว้ดีๆ
คนจะได้รู้จัก
ใช่
เพราะว่าเหมือน
มันจะปอกแล้วมันจะสะอาดแล้วไปล้างน้ำแล้วก็มันจิ้มกินดิบๆได้ผัดกับผัดก็ได้
ตั้งทำชื่อสวนบางพังเลยครับพี่ เพราะว่าเวลาเราทำเพจเนี่ยเราก็เอาชื่อเราขึ้นเป็นหลักก่อน
สวนคุณจ๋า
อะไรนะ
คุณจ๋า
คุณจ๋า
ใช่
ทำไมครับ
สวนคุณจ๋า
อ๋อนู่นนะ <laughs> เจ้าของสวน
เจ้าของสวนก็ชื่อจ๋า
ทำเป็นไอเนี่ยไม้ปีกอะแล้วก็เขียนนะสวย
ใช่ที่จะทำแบบ
มาปางจ๋านี่คนยก
อ๋อ
ผมว่าเดี๋ยวผมจะทำตรงซุ้มน่ะแล้วทำเป็นหลังคาซุ้ม
เอาตายไปสั่งมาปางให้ทีแล้วก็ให้ไปเอามาปางเมื่อไหร่
อ่า
ด้วยเพราะว่าผมทำเหล็กไว้แล้วเตรียมไว้แล้วไง
ใช่
ทำเป็นซุ้มทางเข้าแล้วก็ติดป้าย
ครับ เหมือนนาป้าแต๋วนี่คนมาเยอะไหมครับลุงทรตอนนั้น
มา
อืมไม่เหมือนกับว่าถ้าจังหวัดเขาสนับสนุนน่ะบางทีเขามาเป็นโซนอ่ะโซนนี้มีสวนใครมั่งเขาก็จะแวะแวะ
ใช่
เดี๋ยวจะขอ ดูผลงานของน้องเอที่จะมาทำสวนก่อนว่าทำแค่ไหน
ใครครับพี่ลินน่ะเหรอ
เนี่ยคนที่จะจ้างมาทำสวน
ใช่ ตะลินน่ะ
แต่แกยังไหวอยู่เนาะ
เองไหวแกขยัน
อืม
เขาไปทำสวนนู้นสะอาดสะอ้านดีอะไรดี
สวนตะเกียง
แต่อันนั้นมันพื้นที่มันน้อย
ใช่นิดเดียว
อันนี้มันเยอะไง
จะไหวหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดทยอยทำมันก็ไม่เป็นไร
ของฝากจากสวนครับสายบัว แต่พูดถึงอาทิตย์หนึ่งอ่ะเรามาแบบเย็นเช้าแป๊บหนึ่งเย็นแป๊บหนึ่งอ่ะมันก็แป๊บไม่เท่าไหร่เนาะ
ก็ต้องดูก่อนดูว่า
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe บ้างนะครับยังไม่ตั้งชื่อสวนใช่ไหมครับพี่
ยังเลย
เดี๋ยวมาอัปเดตตอนทำป้ายชื่อสวนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวก็มาอัปเดตอีกทีหนึ่งช่วงหน้าฝน
เอามีดมาตัดนี่ไป
ครับ
ท่อนไป
งั้นวันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับผมขอบคุณสวนลุงทรพี่เอนะครับผมพี่หนมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับดีครับ
เอาปะอันนี้ไป